สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินมาที่ไหนเนี่ยกลางเขาลำเนาไพรแอดมิน
วันนี้เรามาสัมผัสบรรยากาศ outdoor นะครับ
เสียงหยังนั่นเมื่อกี้เนี่ย
เสียงน้ำตกครับ
เสียงน้ำตก
เสียงน้ำตก แต่ว่าคือวันนี้เรามาถึงค่ำนะครับ เรามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนคุณพ่อสมหมายนะครับ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้มาฮอดค่ำครับพี่น้องครับ
อืม
แล้วบัดที่นี่เฮาคือสินอนนี่บ่ได้ เพราะว่ามื้ออื่นเช้า
มีภารกิจ
ที่ที่เพราะว่าบ่บ่ที่จริงคือ คือในส่วนของเวลา เวลาเราทำงานเนี่ย เราเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตครับ เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีอินเทอร์เน็ตครับพี่น้องครับ
อืม
ก็เลยต้องสิได้กลับเข้าไปในเมืองครับ
อืม
ไปนอนอยู่ในเมืองครับ เพราะว่าเรามันต้องใช้อินเทอร์เน็ตควบคุมทำรายการ
อืม
นะครับ อยู่นี่มันบ่มีคลื่นครับพี่น้อง
ครับ
เสียดายครับบ่บ่ได้มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเห็นยามเช้า แต่ถ้าเรามาถึงช่วงบ่ายๆเนี่ยสิพาพี่น้องตะลอนทัวร์เบิ่งอยู่ครับ เสียดายแรง
มื้อนี้เราเดินทาง เดินทาง อ่า โดยที่ว่าเราบ่ได้ตั้งใจแบบมาฮอดนี่ค่ำ
แม่น
เพราะว่า
ที่จริงเราตั้งใจว่าพรุ่งนี้ถึงจะมา
มื้อเช้า อืม
นะครับ แต่ว่าคือคือในความคิดในแผนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดแม่พี่น้องครับ
ครับ มื้อนี้ก็ได้มาบ่แม่นหยังดอก เพราะเพิ่นเพิ่นก็มีธุระมื้ออื่น มื้อนี้เราสิมาตามติดชีวิตของคุณพ่อสมหมายโขมณี
ครับ อืม
ซึ่งเดิมทีนั่นเลาบ่ได้อยู่ในจังหวัด จังหวัดจันทบุรี
อืมเฮาเฮาสิ
เลาอยู่อำเภอบ้านไผ่
เฮาสิถามที่ไปที่มาเลาว่าจั่งใดจั่งได้มาอยู่นี่
ที่ไปที่มา เอ่อ จั่งใดค่อยได้มาอยู่นี่
นะครับ
เลาเอาบักทุเรียนมาให้จานบักใหญ่หนึ่งกินหมดเลยครับเนี่ย
เป็น เออ
คัน
ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการสวนทุเรียนครับพี่น้อง
เออ สวนทุเรียนอยู่นี่บ่
ตอนนี้ ตอนนี้ทุเรียนถามเบื้องต้นประมาณหกร้อยกว่าต้น
อืม
ประมาณสิบกว่าไร่
อืม ครับ มื้อนี้อยู่เถียงนานะครับ
นะครับ
อยู่เถียงนาอยู่กลางเขาเลยนี่ อยู่บ่กลางเดะครับ หุบเขา
ผมชอบบรรยากาศแบบนี้จัง
ฮะ
ชอบบรรยากาศแบบนี้
โอ้
มักอยู่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันบ่มีคลื่นโทรศัพท์เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเฮ็ดงานครับ
ย้าน เออ ย้านช้าง อ้าว นั่นมาแล้วคือบ่มารับแหน่
โอ้โฮ เอา
เออ เอาทางนี้
ขอบคุณครับผม
มาทางนี้ โอ้ย
เดี๋ยวๆ
โอ้ยดีใจ
เอาเอาเอา
ดีใจดีใจ
ครับแม่
กระโจมคือบ่โจมมาโลด
ครับ ครับ
ติดรถเด็ก
เอาเอานี่มาก็ได้ครับแม่
อืม
จบ เดี๋ยวผม
เออ เอา
อ๋อ
อืมตั้งไว้หารถละเออ
ครับ อ๋อ มาอยู่
เออ
อุดมสมบูรณ์พี่น้องครับ
มื้อนี้เรา
เดี๋ยวมายามพี่น้อง
แต่กี้ แต่กี้เลา
มายามพี่น้อง
เลาเป็นกุ๊กขายของอยู่ในจังหวัดสระแก้ว แม่พรกับพ่อสมหมาย มื้อนี้เราสิ เราสิตามติดชีวิตเลาเป็นจั่งใด เลามาคือ
เป็นจั่งใดจั่งได้มาอยู่พี้บัดนี้
เลาคือจั่งมาอยู่หุบเขาแท้ หรือแม่นเลาหนีหนี้ฮึ
<laughs>
ก็ย้อนโควิดนี่ละ
ญ้อนโควิดติ
หนีโควิดบ่แม่นหนีหนี้
อืม
โควิดโควิด
<chuckles>
ช่องตามฮอยอารยธรรมของเรานี่ตามกันมานะครับ แต่กี้
ครับ
แต่กี้นี่ก็
ติดต่อยหอยตามกัน
เลาเป็นคนบ้านไผ่นะครับ อ่า ขออนุญาตเอานี่เช็ดกล้องให้จักบาดแหน่มัน นี่แหมเอาเสื้อเช็ดให้จักบาดแหน่นะ อืม พี่น้อง
สวัสดีครับ
เออ เออสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คือจ้าอันนี้แม่พร
สวัสดีจ้า แม่พรกะเฒ่ากะแก่ลงแล้วล่ะฟันเฟิ่นกะรอเบิดละ
ตะกี้ อันนี้ก็ตะกี้เราอยู่บ้านไผ่นะครับ อยู่บ้านไผ่อยู่นำกันเลยละบ้านเถาะเป็นให้ได้ให้ให้ให้ได้ว่าเป็นอบตรุ่นเดียวกัน
เป็นผู้
รุ่นแรกเลยปีสี่สิบนะครับ
เราเป็นอบต เราเราผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มาเป็นอบตบ่แม่นติ
บอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มาพี่มา เป็นผู้ใหญ่บ้านอบตเป็นเจ้าก็เป็นพ่อมตะเวทเด้
เอาติ
เออ
เอาเราบ่ได้เป็นนำกันติ
บ่
เอาติ
เออ
หลงสนแล้วบัดนี้หลงสนแล้ว
เออ
จากปีแล้วขึ้นหลังจากปีขึ้นหลัง
โอ้ยโดนเติบแล้วแต่ปี
เจ้ากับตะเวทเป็น
เจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออต่อมาจะคอยเพิ่นไว้ว่าเดี๋ยวบอกหมายเดี๋ยวให้เป็นผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นเลยมันก็เลยได้เพิ่นเพิ่นบอกคนนั่นอยู่
โอ้ เออ
อ่ะ
นี่นี่คือที่ไปที่มาเนาะ
เออเอาเอาตาม
แล้วบัดนี้อั่น
ก็
ขอบคุณครับ
วันหยุดกับลูกหลานก็มายามมื้อนี้เบิดมื้อเบิดคำแต่มื้อนี้ต้อนรับแขกที่
อ่ะอ่ะ
เราต้อนรับแขกเราต้อนรับแขกบัดนี้ก็สิถามพี่น้องคันเบิ่งภาพมัวต้องขออภัยเด้อเพราะว่ามื้อนี้ไฟมันบ่พอ
หน้าตาก็บ่ได้ล้าง
อันนี้ใส่
เอ่อใช้ไฟโซลาร์
ไฟโซลาร์เซลล์
แสงโซลาร์เซลล์ครับ
เซลล์
มันก็เลย
อืม
นะครับแล้วก็มื้อนี้มันมันมันเป็นบรรยากาศในค่ำ
ครับขอบคุณ
นะ
เอ่อเป็นหยังว่ามื้อนี้เรามาเป็นหยัง
เสียดายเนาะคันเรามาตะเว็นแหน่ก็สิ
มาเจอกันค่ำ
ได้พาชมสวนทุเรียน
คือ ฟัง มื้อนี้เป็นหยังจั่งค่อยว่าบ่นอนอยู่นี่ เหตุที่ว่าบ่นอนอยู่นี่เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตควบคุมสถานีวิทยุอยู่บ้าน
ครับ
อืม
อืม
อยู่นี่มันบ่มีคลื่นครับ
เออเพราะว่า
ก็แม่น ว่าสถานที่ต้อนรับ อาจสิบ่เพียง
บ่บ่เกี่ยวบ่
บ่ครับ
พอ
เกี่ยว
บ่เกี่ยวครับ เพราะว่าพวกผมต้องใช้เฮ็ดอั่น
หนึ่ง ส
รายการเฮ็ดรายการ
มันมันควบคุมมือถือ ถ้าบ่มีมือถือแล้วบัดนี้รายการวิทยุเขาดึงดึงรายการมาเราอยู่พี้หมด
มันลิงก์หลายคลื่นครับมันก็ต้องได้เฮ็ด
ให้แต่ยายเปิดคลื่น
เออ
เออลูกสาวเป็นผู้ปิดยามมื้อแลง
เออ
นี่บัดนี้เราสิปิดยามมื้อแลงเราต้องไปปิดคอมพิวเตอร์มันก็ต้องใช้ตัวนี้
ใช้เน็ตคุม
เออบัดยามมื้อเช้านี่เปิดรายการดึงรายการข่าวสำริดมาออกจั่งซี้เราก็ต้องดึงใช้ตัวนี้
อืม
อืม
โหลดรายการเขานั่น
เป็นจั่งซั้นวันเถาะ
เออโน้ตบุ๊กก็มานำอยู่บัดนี้มันเลยบ่มี
เออ
แม่มันนี่เฮ็ดให้เราซั้นดอกก็ต้องหาหม้องกลับคืนไปหม้องมีคลื่น
คันนั้นก็นอนอยู่บ่ไรก็ได้คันค่อยไกลคันอยากมาเข้ามา
อ่า
แกเขามาเบิ่งมายามมื้อ
มันมีรีสอร์ทอยู่แม่นบ่ครับ
มี
เช้ามีจ้ะมี
อยู่หม้องใดบ่ไร่
อยู่
ออกจาก
เอ้า
ก่อนอยู่อยู่
นี่ไกลบ่ครับ
ก้อนฮอด
ก่อนฮอดอำเภอ
ก้อนฮอดอันสถานีอันเพื่อน
อืม
อืม
เออก็นั่นก็ว่าหม้องใดมันใกล้ให้ไปอยู่หม้องหั้นก็ได้บ่
ที่ว่าการ
อืมมีใกล้ๆนี่
เป็นหยัง เออไปพู้นมันก็บ่อยากไปแล้วมันไกลเนาะ
อืม
อ่าบัดนี้มาถามนะครับแต่กี้เราก็อยู่นำกัน อั่นอยู่บ้านไผ่แต่บัดนี้ก็มาอยู่สระแก้วบ้านสร้างล้อม เรามาเฮ็ดสถานีวิทยุอยู่หั้น บ่คิดว่าสิได้มานี่นี่คือครั้งแรกที่เราได้มา
เออเออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็
แล้วเราก็คำทางมาตาม จี พี เอส มา
เอ่อ จี พี เอส
ตกลงมันมาพามาถูกบ่นี่
พามาถูกอยู่ครับ
พามาถูก
แต่ว่า
แต่มันมืด
แต่ว่าทางเลี้ยว
แต่ว่าบ่แม่นครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันบ่มีคลื่นลางเทื่อมันก็ขาดตอนไป
มันบ่มีคลื่น
อืม
อืม
จี พี เอส ลาง มันขาดตอน
ไปรับกันอยู่ไสนี่
อยู่หม้องทางเข้านี่ล่ะหม้องรถจอดที่แรกล่ะหม้องโทรหานั่นล่ะ
เด้
ที่จริงมันเข้า มันบอกมาถูกอยู่ครับ
อืม
แต่ว่า
ครับ
มันบ่มีคลื่นมันก็เลยขาดตอน
ถามแหน่บัดทีนี้หนีจากบ้านสร้างล้อมมาอยู่นี่ จักปีแล้ว
ได้ได้สองปี
สองปี
เอาผู้ใดมาปลูกต้น
แต่ว่าที่ซื้อไว้สิบกว่าปีแล้ว
ปลูกทุเรียนไว้จักปีแล้ว
ถึงทุเรียนได้ค่อยได้ปีครึ่ง
เอ้า
อืม
ปีครึ่ง
อืม
หมู่นี่หมู่นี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 ่ปีหกเดือน
นึง
ปลูกช่วงโควิดมาพอดีติแม่อืม
แม่น
ช่วงโควิดมาพอดี
ช่วงโควิดมายังบ่ได้ปลูกได้จ้ะมาตัดยางก่อน
เอ้ามันคือต้นใหญ่ไวแท้
ก็จะ
อ๋อ
มาตัด
ว่ามันก็น้อง
ที่ที่จริงหม้อ
ยางต้นยางออก
ยอมรับ
งนี้มันเป็น
เพราะว่ามันเป็นสวน
ว่ามันใหญ่ไว้อยู่
พื้นยางอ๋อสวนยาง
ยาง
เนี่ยมันใหญ่ไว้
มา
เออ
อยู่
ปรับที่อยู่หกเดือน
โอ
อืม
หกเดือนยังค่อยได้ลงปลูกเนี่ยปลูกพฤศจิกาปีที่แล้วน่ะ
้
อืม
กับพฤศจิกานี่จังสิฮอดสองขวบ
อืม แล้วหมู่เราได้กินหน่วยนี่จักปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อหมู่นี่
ต้น
เมื่อนั้นก็โดนเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองต้น
สิบกว่าปีแล้วปลูกไว้แต่พร้อมยาง
โอ
ก็ปั๊มยาง
อ๋อ
้ แต่มาซื้อที่ใหม่ใหม่
แล้วก็อ่าแล้วตัวที
แม่นเหลืออยู่สามต้นสร้างมาเอาลงต้นหนึ่งก็เลยเหลือสองต้น
แน่ ฮ้วย คันเว้าเรื่องช้างซะมา
ห่วยมาบ่เศร้านะหมู่นี่เขาเจ้าเที่ยวเพิ่นทางเที่ยวเพิ่นเบิดละบ่เฮ็ดหยังดอก
เพิ่นว่าอย่างดอกเพิ่น
อืม
ใจดี
อืมมานี่เบียดรถมานี่ล่ะยามมื้อเช้าเห็นแตะห้อยไว้เรื่อยขี่ไว้เรื่อย
เมื่อนั้นก็เมื่อ เมื่อนั้นก็ยังรอรถเพิ่นนี่ละ
โอ
โอ๊ย เนาะ
้
เอาแหวงบ่นั่น
<laughs>
เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นดอกเนาะ
อืม
เออเพิ่นก็
อืมอยู่
คันเราบ่
อยู่เพิ่น
แต่เพิ่น
ไปทำลายเพิ่น เราเพิ่นก็บ่ทำลายเราดอก
ทาง ก็คือ
ก็ก็อยู่ไผ
เอาอัน
แต่กี้ป่าน่ะเป็นของเพิ่น
อยู่มัน
เอาพาพิฆเนศมาไว้กกบกไง
อืม
อืมเพิ่นก็ย่างไป
อืม
เพิ่นก็ย่างเขาไปฮอดหั่นฮอดพระ
หั่น
อืม
พิฆเนศก็กลับขึ้นมาก็ออกไป
ย่างขวมห้องนี่แป๊บเฮาอันเดียวก็บ่เหยียบ
อืม
เอาเพิ่นเพิ่นสายเดียวกันกี่เพิ่นเพิ่นได้เพิ่น
อืม
เออ
มา
บัดนี้ บัดนี้เรามาอยู่นี่เนาะ คันลูกเต้ามาจั่งซี้เขาก็พอบ่เงียบบ่เหงาแหน่
มานายแหลมมาหาประจำมาเล่นมากินหมู่พวกมาก็พามาเล่นแต่นำพ่ออยู่พี่ล่ะ
เออ มัน
ไปแล้วไปสองหมู่เด้น่ะ
ติ มันบ่ไกลเนาะ
เออบ่บ่อันหมู่หมู่สุพรรณก็ไปแล้วก็หมู่ในทางทุ่นนี่
หม้องเขาอยู่
เขามาเล่นน้ำกัน
ออกมานี่สองคันรถ
เออ
เบิดมื้อมื้อนี้ยังว่ารับแต่แขกก็บ่ได้
มาเล่นน้ำตก
เออ
ล้างหน้าล้างตาตั้งแต่เช้า
บัดนี้บักทุเรียนเราบัดนี้เว้าเรื่องบักทุเรียนบัดทีนี้กะว่าเรามาปลูกอยู่นี่จักต้น
อืม อ่าทั้งน้อยทั้งใหญ่ขาดขาดหกร้อยก็คือสิน้อย
ปลูกจักคน
อืม
บวกสองคนนี่แหละ
ปลูกเฮ็ด
ดูแล
ป๊า
เฮ็ดสองคนตายายนี่ล่ะเฒ่าพ่อ
สองคนเนี่ย เออดูแล
ดโถ
หลายแต่หลายแต่อั่นแม่พรนี่ล่ะเฮ็ดพ่อไม้ก็ไปซอยลูกชายเฮ็ดงานก็ซอยกันแหน่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงอันใดมันยากก็
อืม
ใช้ชีวิตแบบ ธรรมดาธรรมดา
เออ
โอ้ยบ่
เป็นเจ้านายของตัวเอง
บ่
เออ
ลูกจ้าง
ได้
แม่น
ตัวเอง
รับรู้โลกภายนอกอิหยังเลย
เออ กะว่าเราได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่กับบ้านช้างล้อมบ้านที่เรา
บ้านสร้างร่องก็ปลูกยูคาไว้เบิดได้ที่ทางอ่างหญ้า
มันสร้างร่ำปลูกก็คาดเตรียมหมดแล้ว
อืม
อืม
มีแต่ตัดขายอย่างเดียว
ติ
อืมปีกายนี่ก็ไปตัดได้แสน
อยู่อยู่บนก็ลอยก็ไรอยู่
นาแสดงว่านาอยู่พู้นบ่ได้เฮ็ดเลย
กว่าบาท เฮ็ดหาไรเฮ็ดพอได้กินข้าว
เฮ็ด เฮ็ดแล้ว ไก่ไปว่านแล้วว่านปุ๋ยว่านหยัง
ไปหว่านแล้วหว่านแล้วจั่งค่อยมา
ไปบ้านแล้วก็บ่ค้างคืนไปบ้านแล้วก็กลับ
เออ อืม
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 บัดนี้ใช้ชีวิตแบบนี้มันเป็นจั่งใดบัดนี้มันคุ้มค่าบ่เกิด
เดี๋ยวนี้ว่ามันสบายได้อยู่นี่เพราะว่า
ค่าน้ำค่าไฟหยังก็บ่ได้เสีย
กบ เมื่อกบเขาเอามาเลี้ยง
กบก็เลี้ยงสองบ่อ
อืม
ปลาก็เอามาเลี้ยง
สามบ่อปลาก็เลี้ยง
เลี้ยงเฮ็ดหยังล่ะบ่มีผู้ใดกินช่วย
ก็พ่อพ่อไปซื้ออาหารเขาแหละอยู่แบบพ่อเพียง
เออก็ มันออกเข้ายากเด้
มันออกยาก
อืมแม่น
มันเข้า
เขายาก
แม่นอยู่ครับมันไกลเนาะครับ
ยากออกยากเด้ ยามพ่อบ่อยู่แม่ก็ออกบ่ได้
บัดนี้ก็ บักเพียกบักเพียแกบลาย
อืม
พู้นสวนครัวก็อยู่ทางพู้นปลูกเบิดทุกแนว
เขาก็เฮ็ดบัวเอง รุ่นป้าพริกแม่นเบิ้ลต้น
อื
อ๋อ
ป้าพริกนั่นนั่น
ม
เขือเกลือปลาร้าปลูกเต็มเบิด
อันน้ำน้ำไหลจากจากอยู่นี่แม่นน้ำหยังนี่
เบิดปี น้ำธรรมชาติ
น้ำตกไหลมาแต่พุ่นน้ำธรรมชาติ
มันไหลผ่านนี่เลย
เออผ่านดีเลย
ผ่านอยู่ตลอดปีเลย
โอ
น้ำเบิดปี
น้ำบ่ขาดเด้
้
อืมน้ำเบิดปี
แสดงว่าน้ำเอา เราเอามาหดทุเรียนนี่ก็ต้องใช้น้ำตัวนี้ติ
เจ้านี่แหละ
ปีนี้ฝนดีตั้งแต่เดือนกุมภา
บ่ได้ ว่าอยากเห็นยามมื้อเช้า
แม่น แม่นอยู่ครับแม่นฝน
เนี่ย
นอน
เออ
ฝนมา
พักพักอยู่ใกล้ซะ พักดูบ่ไรซะเดี๋ยวพาออกไปพัก
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปอยู่บ่อไร่นี่ก็ได้
เออ
อืมเขามาใหม่
ต้องค่อยเข้ามาใหม่
มื้อเช้าเข้ามาใหม่
เออนั่นล่ะ
อืม
ก็ยังว่านั่นล่ะก็เราก็พักอยู่นี่ก็ได้บ่ได้เป็นหยัง
เจ้าสิกลับตับเต่ามื้อใด
โอ๊ยบ่ได้ง่ายแหล้ว
อืม
แน่หมากไม้หมากไหลติเอาจั่งใดไป
วันอาทิตย์พู้นแหล้วครับจั่งสิได้กลับ
ก็ประมาณวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เพราะว่าเราสิไปนี่ก็สิไปนี่ก็สิอ้อมอ้อมไปพู้นไปชลบุรีก็สิเป็นวัน
บ่บ่บ่ยากดอกเฮาให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ใส่กล่องส่งไปบ้านเฮ็ดก็ได้
วันเสาร์ เออ ก็
เออ
ก็บ่เป็นหยัง
บ่แล้วติดไปนำรถไปหั้นแหล้ว
เออ
ก็ติดไปนำรถก็จั่งค่อยบอกเขามาเอาก็ได้
อืม
เออ
มันก็สิบ่ทันได้สุกงอมปานนั้นดอก
อืม
เออบ่ซั่น
เห็นว่านั่นก็ได้
คือหมากมังคุดหมากเงาะหมากทุเรียน
คัน
ก็นั่นล่ะ
ก็
บักเงาะที่บัก
หมากทุเรียนนั่นตัดมานั่นต้นใหม่เด้อสามหน่วยแต่ว่าสิเอาต้นเก่าที่นายตั้มว่ากินแซ่บเดี๋ยวก็สิ
อืม
อืม
ไปสิไปสิเอา
อยู่ต้น
นั่นล่ะ มันมัน
แยงไฟตัดเอา
คือคือมัน
มื้อเช้ามื้ออื่นเช้า
มันเศร้าพุ่นละ
อยู่จันทบุรีนั่น เอ่อ ลูก ลูกหลานบริวารเขาอยู่หั้น เขาก็สิตัดให้ตัดไว้ท่าจั่งซี้นะ
อืม อืม
อืม
พวกเขาไปหาเราจั่งซี้นะ
อืม
อ่า ตอนนี้เราก็ถือว่า จริงจริงแล้วมื้อเช้านี้เขาสิว่ามา
อืม
อืมมื้อเช้าจะเข้ามา
ว่าสิพักอยู่พู้นเดะ เพราะว่าจั่งค่อยสิเข้ามา เพราะว่ามันมาแล้วเราก็อยากย่างเบิ่ง อั่นป่า
บ่เรา ที่จริงบ่ บ่ บ่รู้ว่ามันสิเข้ามาลึกขนาดนี้เดะครับ เพราะว่าคันเข้ามาลึกแล้วบ่เข้ามา
บัดนี้ทางนี้ก็ว่ามาเลยมาเลยมาเลย พะนะว่าเราก็
ว่ามันสิบ่ค่ำว่าติ
ว่ามันสิบ่ค่ำเนาะ
แม่นครับว่ามันสิบ่ค่ำ
เฮา
แต่ว่าจั่งมา
เส้นทาง
เฮาบ่
ค่ำแท้ นะว่า
เฮาโทรเบิ่งถามเบิ่งอั่นตะแวงอยู่หนองบอนอยู่หนองบอนนี่สิบ่มีติรีสอร์ทปรากฏเห็นนี่เนาะ
ไปอยู่หนองบอนนี่ก็ได้คันว่ามี
อยู่ทางเดียว อืม เนาะ
เดี๋ยวก็กินข้าวแล้ว
ถามตาแวงเบิ่ง
อืม
แต่ว่าที่เราเห็นก็หม้องทางเราเข้ามาพู้นมันก็สิไกลเติบเนาะ
เจ้าถามเบิ่งว่ามัน มันเป็นจั่งใด เอ้า ยังบ่ทันได้เว้าเรื่องบัดทีนี้เรื่องต้นทุเรียนเราบัดนี้ ปีใดเราจั่งค่อยสิได้ออกเต็มที่
สี่ปีพอนี่เป็นหน่วยนี่สิบกว่าต้นนี่ต้นละสิบหน่วยสิบหน่วยอยู่
ติ
อีกสองปี
สี่ปี มื้ออื่นเช้า
อ่า
สองปีข้างหน้า
จั่งมาเบิ่ง
อืม
มื้อเช้าจั่งมาเบิ่งบ่ทันได้ตัดออกจากต้นดอกบ่ทัน
อืม
อืม
ได้แก่
มื้อนี้เรามา
อืม
มื้อนี้ถือโอกาสว่าเรามากินข้าวแล้วก็มาเบิ่ง
ของอั่นลุงห่างของพี่ชายเพิ่นเอาหน่วยแล้วสองปี
เออ
ของเพิ่นหกปีแล้วก็อยู่ห่างอยู่ห่างนั่นเด้ไฟม่องๆนั่นเด้
พี่ชายก็อยู่นี่ติเดี๋ยวนี้ เอ้า
อื
พ่อใหญ่ห่างที่เคยไปนำ
ม
โอ
อื้ม
เลาก็มาซื้อคือกัน
ร้อยกว่าไร่ครับที่เราในนี่
เอ้า
เราสิขายอยู่นี่อีกสิบไร่สิขายทางในอีกหกสิบไร่เรา
มันก็เป็นสี่
เราเฮ็ดบ่ไหวแล้ว
อื
สี่ สทกเนาะ
ม
อืม
ผู้ใดมาตัดช่วยเลาบัดนี้ เลาได้ตัดไปป่าทุเรียนเลาบัดนี้
ปีนี้เราได้สิบตัน
ป๊า
สิบตัน
ดมันบ่น้อยล่ะ
ปีนี้เราได้ล้านกว่าปีกายนี่ได้แปดแสน
โอ้
เออ
ปีหน้าเราสิเอาสามสิบตัน
สามสิบตันก็
ทุเรียนสี่ร้อยต้น
สามสิบตันก็บ่ท่วมบักสามล้านพู้นแห
สามสิบตันก็ สามล้าน
สามล้าน
ล้ว
ตันละล้าน
ร้อยค่าสวนจ้ะ
เออเขตนี้มันเป็นเขตอำเภอเขาสมิง
อืม อำเภอเขาหมิงกับบ่อไร่เขตติดต่อกัน
อยู่บ่ไร่ติดต่อกัน
เพราะว่าเพราะว่าปลูกทุเรียนจั่งใดมันก็บ่ขาดทุนอยู่แล้ว เพราะว่าทุเรียนทุกปีนี่ต้องร้อยอัปทุกปี
เออ
ร้อยทุสวนร้อยร้อยในสวน
ร้อยอัป แม่นครับ ร้อยอัปขึ้นซุปี
อืม
เพราะว่าก็คือจั่งเรา
เกษตรกรเนาะเพราะว่ามันก็
โอ้
มันปลูกได้แต่เขตนี้
ยแต่ว่ามันเบิ่งแยงเอาอีหลีเด้พ่อเอ้ยเบิ่ง
แม่นบ่
ดูแลยากบ่ครับแม่
ถือว่ายากบ่มันก็เบิ่งคือจั่งเบิ่งลูกน้อยนี่แหล้วเบิ่งเช้าเบิ่งแลงเบิ่งเบิ่งแมงกินใบเบิ่งหยัง
อืมเราต้องใส่ใจเนาะครับ อืม
ก็
เราต้องมี
ก็
ปุ๋ยก็
ยาบ่
ก็กว่าสิได้เงินเนาะครับเนาะ
ปุ๋ยก็ใช้อั่นปุ๋ยอินทรีย์เพราะทุเรียนน้อยใช้ปุ๋ยอินทรีย์บ่ทันได้ใช้ปุ๋ยสูตร
กว่าสิได้เงินก็คือว่าล่ะ
อืม
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยหยังนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
โอ
ถ้าทุเรียนให้หน่วยแล้วนี่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีช่วยแล้ว
้ ช่วยหมายถึงว่าฉีดหน่วยมัน
เอ่อ หว่านพื้น
หว่านรอบบริเวณ
โอ้
เออ อันฉีดฉีดทั้งใบทั้งหน่วยน่ะ
บริเวณโคนบ่ครับ
ฉีดแต่พวกฮอร์โมน
อ
กับฆ่าแมลง
ืม
ให้อาหารทางใบเนาะ
จ้ะ อาหารทางใบ
อื
นี่แหละทันได้พอสองปีแล้วนี่
ม
ปีหน้านี่
นี่
อ้อมันก็
ก็สิสอนดอกแล้ว
มันก็ต้นใหญ่อยู่เดะครับเนาะ ต้นใหญ่เติบนี่สองปีต้นใหญ่
โอ๊ย แม่ก็ดีใจอยู่เห็นก็ว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ
ใหญ่มันมันใหญ่ มันใหญ่ไว มันใหญ่ไวเบิ่งต้นแล้วก็นั่นเลย
อืม
โอ้ คันแม่นบ้านเราปลูกได้คือสิคักเนาะ
อืม แบบนี้
แต่ว่า แต่ว่าเห็นอยู่ เห็นอยู่หม้องหนึ่งที่เขาเจ้าปลูก
นี่ <coughs>
กำลังเริ่มต้นปลูก บ่รู้ว่าสิได้ผลบ่บ้าน
เออ นี่
แถวชนบทครับ ผมไปส่งของผมเห็นอยู่
นี่คือ
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิได้บ่
นี่คือวิถีชีวิตพี่น้องชาวเกษตรกรสวนทุเรียนแต่เราผ่านมานี่ก็ถือว่า โอ้ ดีใจนำเขาเจ้า ทุเรียนปีนี้ก็ออกหลาย รถก็หลาย
ครับ
รถส่งเล้งนี่แล่นสวนซานสวนซานสวนซานอยู่
อืม
อั่น รถอั่น
โอ้
รถ อั่น หมู่รถใหญ่นั่นรถปิกอัปนั่นน่ะ
ก็บ่อั่งก็ขายก็ราคาก็บ่ตกปีนี้เออราคา
ก็บ่ตก
ครับ
บ่ตกทุเรียน
อืม
ไปเบิ่งนำลงจีนลงหยังเขาส่งนี่
แต่ว่า มื้อนี้สวนทุเรียนนี่เรากินแล้วก็รสชาติมันนุ่ม
แซ่บ แซ่บมันแซ่บ
นุ่มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นทุเรียนใหม่
แก่จัด
ครับ
แล้วก็มันก็ผู้ลางคนว่ามัน มัน มัน มันเปียกมันขาวนี่มันคือบ่เหลืองคือจั่งนั้น ก็คือทุเรียนใหม่
เออ ทุเรียนใหม่ ทุเรียนใหม่นี่นี่ต้นหน่วยนี่ทุเรียนใหม่ปิดมาเบิ่งไว้หน่วยหนึ่ง
เออทุเรียนใหม่ แต่
อืม
ก็เลย เลยเป็นทุเรียนใหม่นะ
อืม เปลือก
มันบ่
แต่ใน
หนา
แก่
ใน ในก็บ่บ่
แต่แต่ที่จริงเรา เรากินไปแล้วมื้อนั้น อันนั้น
อันนั้นอันนุ่ม
อันนั้นทุเรียน
แซ่บ
นุ่ม
เก่า เออทุเรียนเก่าน่ะมีสองต้น
เออ เออ
คือเรา อั่น ซื้อกินอยู่บ้านเรามัน มันบ่ได้รสชาติแบบนี้แหม
อืม
มันส่วนมากมี
มื้อ
มีแต่ทุเรียนอ่อนจั่งซี้เนาะ
เออ มื้อนี้ถือว่ามื้อนี้เรามาเนาะ เราก็มา มื้ออื่นเราสิพาไปลุยสวนทุเรียน
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เราก็ถือโอกาสมา มากินข้าวแลงซะก่อน แล้วก็มาเบิ่งลาดเลาไว้ มัน มันมืดมันค่ำก่อน
อืม
อืม
เราสิอยู่โดนบ่ได้เพราะว่าย้านช้างมา
<laughs>
และอีกอย่างหนึ่งเรามันบ่มีอินเทอร์เน็ต เราสิได้เรื่องอินเทอร์เน็ตไปควบคุมสถานีวิทยุเรา เราต้องรีบกินแล้วเราต้องรีบออกไป
ครับ
จ้ะ จ้ะ
อ่า มื้ออื่นเราสิเข้ามาแต่เช้า เพราะว่าเราสิเดินทางสัญจรให้มันไปได้
จุด จุดหมายสิไปไสนี่
ไปเรื่อยเรื่อย ไปเรื่อยเรื่อย
จั่งใดจั่งว่าไปเรื่อยเรื่อยเด้อ
ก็ ไป ไปเรื่อยเรื่อย เราคือเราวนไปนำตามเกาะแหม เกาะไปอ้อมจนว่าไปซอดระยอง ไปเกาะ เกาะล้าน
สิ สิไปก่อสร้างบ่นี่
เกาะช้างเกาะล้าน
มัน มันอยู่ไกลบ่ครับแม่ ไกล
ก่อสร้าง
ไกลจากนี้บ่
ก่อสร้างติบ่ บ่ไกล หกสิบกว่าโล
อืม บ่ไกลดอกถือว่าส่ำนั้น แล่นรถชั่วโมงเดียว
บ่ไกล ก็ ก็จากนี้ไป อั่น ก็ไล่จากตราดไปตราดนั่นก็ยี่สิบกว่าโล จากแสนตุงไป ไป จากนี้ไปประมาณห้าสิบโลไปตราด
อืม
อ๋อ
ไปตราดก็ลงท่าเรือไปก็หน่อยเดียว
อืม ตราดมันก็จังหวัดเกาะช้าง โอ้ อั่น จังหวัดตราด เกาะช้างจังหวัดตราดตั่วแม่นติ
เออ แต่ก่อสร้าง
อืมจังหวัดตราด
เออ อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวมื้อเช้าเราสิพาลุยครับ
ไปบักแหลมก็พาไปเที่ยวไปค้างแรมกันอยู่เรื่อย
อืม